ละครแล้วผมก็ น้ำตาซึม เพราะอะไรครับ เพราะ ไอ้สิ่งดีๆ สิ่งวิเศษอย่างเนี้ยเราหาดูได้น้อยนะฮะ การไปดูในโทรทัศน์หรือไปดูจากแผ่นอะไรเนี่ยมันสู้จากดูสดๆไม่ได้ ผมตำหนินิดเดียวว่าถ้าเวทีนี้เป็นเวทีเพื่อการแสดงอย่างนี้นะจะต้องไม่มีอะไรมาบังข้างหน้า ข้างหลังมันต้องเรียบหมด เราก็ต้อง เสียงแสงมันจะสะกดคนได้ นี่คือศิลปะ การแสดงจริงๆ ซึ่งเวลานี้เราหาชมได้ยาก แล้วก็นี่เป็นศิลปะการแสดงที่พัฒนาขึ้นในยุคนู้นนะฮะ ในยุคนี้มันเก่าล้าสมัยไปแล้ว เขาจึงเรียกว่าละครพันทาง เพราะแต่ก่อนนี้ละครก็จะเล่นตามแบบตามขนบ เรียกว่ายืมเครื่องแต่งยังไงก็แต่งอย่างนั้น ทีนี้ พระมหินทรถธรรมรงค์ท่านก็มา เปลี่ยนแปลงมาปรับ อยากให้เห็นอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาไปบ้าง ก็เลยคิดประดิษฐ์ละครแบบนี้ขึ้น โดยเอาประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นฉาก อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ฉากประวัติศาสตร์ของพม่ามอญ ที่ขัดแย้งกันอยู่ ซึ่งเวลานี้ก็ยังขัดแย้งกันอยู่ แล้วก็เสน่ห์ก็คือว่า แต่งเพลง เอาทำนองเสียง ของมอญของพม่ามาใส่ เราจะเห็นทำนองสำเนียงทำนองที่แปลกไปจากที่เราคุ้นชิน อันนี้คือเสน่ห์ของ ละครที่เรียกว่าพันทาง นี่ก็อยากจะฝากบอกไว้อีกนิดหนึ่งว่า บางคนอาจว่าทำไมเพลงไทยจึงชื่อมอญจึงชื่อพม่า ชื่อลาว ชื่อเขมร ที่จริงแล้ว นั่นคือความสามารถ ของครู ดนตรี เพราะต้องนึกย้อนไปนะฮะว่าสมัยนู้นน่ะ สมัยที่เครื่องเสียงอย่างนี้ไม่มีนะฮะ การสื่อสารก็ไม่มีโทรทัศน์ ซีดี อะไรก็ไม่มีนึกออกนะฮะ ให้การละเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันสดสด ใช้แสงตะเกียงแสงไฟแสงใต้ เสียงก็เสียงสดสด ต้องร้องออกมาสดๆ เพราะไม่มีเครื่องขยายเสียงอย่างนี้ ถ้าเรานึกถึงบรรยากาศว่ารถรามันก็ไม่มีนะฮะ เสียงที่จะรบกวนก็ไม่มีเลยนะ เพราะการเล่นการละเล่นหรือการแสดงแม้กระทั่งหมอลำของเราเนี่ยก็เล่นกันสดๆ ร้องกันสดๆ คนดูก็เฉพาะกลุ่มที่พอจะได้ยินกันเท่านั้น ฉะนั้น ครู ไม่ว่าจะพื้นถิ่นไหนที่เป็นศิลปินเวลาสร้างสรรค์ ดนตรีหรือศิลปะ เขาก็สร้างด้วย ด้วยพลัง ใจด้วยพลังจากแรงบันดาลใจจากสิ่งแวดล้อมที่เขาเห็นนั่นแหละ ในเพลงไทยก็เช่นกันก็แต่งมาเยอะแยะมากมาย เป็นเพลง เอ่อ ที่เราเรียกว่าเพลงพื้นบ้านบ้าง เพลงสมัยอยุธยาบ้าง อย่างเพลง ตารารีตาตาราราเนี่ยเป็นเพลงสมัยอยุธยาต้นๆเลย เอ่อซึ่งเวลานี้ก็ยังมาร้องมาเล่นกันเช่นแฟนไทยมอเตอร์ไซค์ทำหล่น <laughs> ไอ้คนจนจึงต้องทนขี่รถถีบเนี่ยคือทำนองเดียวกันเลย ลองนึกสภาพดูว่าพอมากเข้ามากเข้ามันก็อยากจะทำสิ่งใหม่เพราะอยากจะทำสิ่งใหม่ก็ บังเอิญไปได้ยินเพลงเพื่อนบ้านเช่นเพลงมอญเพลงพม่าเพลงลาวเพลงเขมร ก็พยายามจะแต่งเลียนแต่งเลียนทำนองสำเนียงของเขาล่ะไม่ได้แต่งตามเขานะ แต่งเลียนสำนอง แต่การมาแต่งเลียนทำนองแล้วก็ยังเคารพ บอกให้ด้วยว่านี่เป็นเพลงลาวเป็นเพลงมอญเพลงพม่าซึ่งไปเล่นให้มอญให้พม่าให้ลาวฟังเขาก็บอกไม่ใช่เพลงของเขา แต่นี่คืออะไรครับ คือ คนที่มีเกียรติ